รองพื้นใช่ปะนี่คือไม่ได้ทานะ ตึ้ง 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 ดีนะ เนียน เนียนใสแล้วยังรู้สึก เบาๆ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแต่งหน้านะคะ เพื่อไปทำคลิปวิดีโอที่วัดร่องขุ่นนะคะ ซึ่ง อือหือ ต้องแต่งเองนะคะ เพราะว่าช่างไม่ว่างนะ เราก็จะใช้ เซตของ Cute Press ทั้งหมดที่เราซื้อมานะคะ ก็คือเป็นการแต่งหน้าที่งบประหยัดมาก มนุษย์แม่ไม่ต้องทำเป็นทุกอย่างนะจ๊ะ อันนี้เพิ่งซื้อมาเลยนะจ๊ะ Primer นะคะ มนุษย์แม่เนี่ยมั่วๆไปนะคะ เราต้องมั่นใจว่าเรามีช่างภาพดีอยู่แล้ว <laughs> แต่งหน้าไม่ผ่านยังไงช่างภาพก็ต้องเอาอยู่นะ ดูสิใจร้ายกับช่างภาพนะ เราต้องเบลอช่วยมันด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ปรับไฟเล็กน้อยนะคะ จะได้เห็นหน้าชัดๆนะคะ ว่าปัญหามันอยู่ที่ไหนบ้างเนาะ อันนี้ใช้แบบไฟริงไลท์ส่องมาที่หน้าเลยนะคะ ก็จะเห็นจุดด่างดำชัดเจนขึ้นนะคะ เห็นไหม อ่า มันจะได้เห็นชัดๆ กันไปเลย ว่าน่ากลัวมากนะคะ ก็ใช้รองพื้นของ Cute Press เหมือนกันนะคะ ราคาไม่แรงนะคะ พวกนี้หลักร้อยหมดเลยนะคะ เบอร์ศูนย์สี่ เราเลือกเป็นเบอร์ศูนย์สี่นะคะ ไม่รู้เลือกถูกเลือกผิดด้วยแหละ เพราะเป็นคนเลือกรองพื้นก็ไม่ค่อยรอดนะคะ แล้วก็ ใช้อะไรนะ ใช้อย่างอื่นก็ไม่เป็นด้วยนะ รองพื้นก็รองพื้นอย่างเดียวทำได้เป็นได้แค่นี้อะไรเงี้ย อ่า เทียบดูนะคะ นี่คือที่ทารองพื้นใช่ปะนี่คือไม่ได้ทานะ ตึ้ง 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 ดีนะ เนียน เนียนใสแล้วยังรู้สึก เบาๆ <laughs> รู้สึกไม่แบบไม่หนักหนา ทั้งทางนี้ก็แบบโบกเยอะมาก เบาๆนะคะ ดีค่ะ จบ ลงแก้มก่อน ใช้ก้น ฟองน้ำจุ่มบลัชออนนะ จริงๆใช้สีนี้เลยนะ สีที่แบบออกน้ำตาลน้ำตาล แต่ว่าพอออกมาบนแก้มมันก็ ระรั่ว ใช้แป้งของ Cute Press นะคะ ก็เป็นรุ่นเดียวกันนะคะ ที่เขาออกมาพร้อมๆกันเนาะ ปัดเบาๆแล้วกันเนาะ เพราะว่าตัวรองพื้นมันเป็นแบบ เป็น เนื้อแป้งในตัวอยู่แล้ว เหมือนกับว่ามัน เซตตัวเป็นแป้งไปแล้วนะ ก็แค่แบบว่าแตะๆอะไรอย่างงี้ ให้หน้ามันรู้สึกไม่หนึบๆเฉยๆนะ อันนี้คือรู้สึกไปเอง มันไม่ได้เป็นอะไรนะ แต่เรานั่นแหละ รู้สึกแบบ เอามือไปแตะแล้วมันหนึบๆ เราก็เลย ก็ปัดๆไปงั้นแหละ โอเคนะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดนะคะ อันนี้โอเคเอง <laughs> คนอื่นเขาไม่โอเคด้วย แต่เราคิดว่าแค่นี้ก็โอเคแล้ว เพราะว่า เวลาถ่ายออกมามันก็ไกลๆ เห็นแบบ อืม ผิวอย่างนี้ขนตาเด้งๆอ่ะ น่าจะผ่าน เอ่อ เพราะฉะนั้นนี่ก็โอเค โอเคสำหรับดิฉัน สำหรับคนทางบ้านไม่รู้โอเคหรือเปล่า คอมเมนต์ได้นะคะ มนุษย์แม่แต่งหน้าแบบมั่วๆนั่นเองนะคะ ก็ เราจะต้องมั่วแบบมีศิลปะนะคะ ดูไกลๆกลืนๆก็จะต้องพอได้นะคะ เออ เนียนๆอยู่นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดกันนะคะ เปลี่ยนชุดมาแล้วกรู นะคะ เราจะใส่ชุดดำ วันนี้นะคะ ที่วันนี้นะคะไม่ทำผมนะ เพราะว่าเราจะใส่หมวกทับไปเลยนะคะ ไม่ได้เห็นหรอกผมชั้นที่เยินๆ เอาละ ใส่หัวนะจ๊ะ มงลงจ้ะ ไม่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  ตรงนี้ต้องซ่อน และนี่ก็คือลุคที่แต่งหน้าสำหรับวันนี้นะคะ เป็นลุคสาวดอยสอยดาวนั่นเอง ทางบ้านคิดว่ามนุษย์แม่ สี่สิบ บวกๆอย่างเรารอดไหมนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ <laughs> ทำได้แค่นี้ค่ะ
โอเคหนึ่งสองสาม โอเคครับ อ่าเดินมาเลยครับหนึ่งสองสาม มองซ้ายมองขวา
ตอนนี้ก็ผ่านไปครึ่งวันนะคะ หลังจากที่เราแบบเออ test เครื่องสำอางของ Cute Press ไปนะคะ ก็ยังไม่ได้ซับหน้านะคะ เพราะว่าลืมเอากระดาษซับมัน แล้วก็ลืมกระดาษทิชชู่มาด้วยนะคะ ก็ถ่ายงานนู่นนี่นั่นไปเสร็จแล้วนะคะ เออ เท่าที่ดูก็หน้ายังอยู่ปกตินะ เออ ดีอ่ะ ก็ไม่หลุดไม่ลอกไม่ ไม่เป็นคราบใดๆ อันนี้ดูใกล้ๆ ก็ไม่เป็นคราบอะไรนะคะ นี่คือเหงื่อออกเยอะเหมือนกันนะ เพราะว่าเหงื่อออกเยอะเราก็ใช้มือทำอย่างนี้ <laughs> ซับๆ ลืมเอากระดาษไปนะคะ แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ถ้าเกิดใครกำลังมองหารองพื้นนะคะ แม่อายก็แนะนำว่า ซื้อรองพื้นของ Cute Press แล้วนะ อย่าลืมซื้อ primer ด้วย เพราะว่า primer เนี่ยมันจะทำให้เครื่องสำอางติดทนนานนะคะ แล้วก็แบบอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ไม่ค่อยลอกล่อนนะคะ คิดว่ามันน่าจะเกี่ยวกับ primer มากๆนะ เออ งั้นก็ไปตามสอยกันได้นะคะสำหรับ Cute Press นะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ